เรามาถึงอาทิตย์สุดท้ายของปีแห่งพิธีกรรมของพระศาสนจักร เป็นอาทิตย์หนึ่งซึ่งพระศาสนจักรอยากจะบอกให้เห็นโดยนัยยะว่า ชีวิตของมนุษย์ในรอบหนึ่งปีนั้น ในฐานะที่เป็นคริสตชน ชีวิตของเราดำเนินไปแล้วก็มายังจุดสรุปอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ เข้าไปหาพระเยซูเจ้า เข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้า ฉะนั้น จึงสรุปปีของพิธีกรรมพระศาสนจักรด้วยการสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลโลก สากลจักรวาล เพื่อบ่งบอกให้เห็นว่า ทุกสิ่ง ในโลกใบนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากพระเจ้า แล้วที่สุด ก็จะต้องกลับไปสู่แผนการของพระเจ้า แผนการแห่งความรักของพระเจ้า สำหรับเรา เราก็กลับไปพบกับพระเจ้า และที่นั่นความสมบูรณ์แบบของชีวิตของเราก็คือการได้ไปอยู่กับพระเจ้า เป็นพลเมืองของพระเยซูเจ้า ในพระอาณาจักรของพระองค์ พระอาณาจักรของพระองค์จึงเป็นเยรูซาเล็มใหม่ ที่เป็นเหมือนเมืองหลวงฝ่ายจิตของเรา ณ ที่นั่นพวกเราจะไป และก็อยู่เป็นพลเมืองของพระเยซูเจ้า ในฐานะผู้เป็นกษัตริย์ สำหรับอาทิตย์สุดท้ายนี้พระศาสนจักรนำ พระวรสารของนบุญยอห์นบทที่สิบแปดเพื่อมาพูดถึงการเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้า ในภาพที่นบุญยอห์นนำเสนอนั้นก็จะเป็นภาพของการพบปะระหว่างสองบุคคล บุคคลหนึ่งที่คิดว่าตัวเขาเป็นใหญ่ เพราะว่าได้รับแต่งตั้งเป็นข้าหลวง ให้ประจำอยู่ที่เยรูซาเล็ม ในฐานะที่เยรูซาเล็มและชาวยิวเป็นเมืองขึ้นของจักรวรรดิโรมัน เขามาในฐานะที่มีตำแหน่งเต็มที่เป็นตัวแทนของจักรพรรดิเอง ฉะนั้นจึงถือว่า เป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเวลานั้น เวลาเดียวกันเขาก็ยืนเผชิญหน้ากับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งคนเขาพากันว่า พากันกล่าวหาว่า เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งอ้างตัวเองเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ฉะนั้น สองบุคคลที่เผชิญหน้ากัน ปิลาตก็เริ่มด้วยการถามพระเยซูเจ้าว่า พระองค์เป็นกษัตริย์อย่างที่เขาว่าไหม พระเยซูเจ้าไม่ได้ตอบ แต่ทรงถามกลับไปว่า ท่านถามคำถามเนี่ยเพราะตัวท่านเอง หรือถามเพราะว่ามีคนอื่นเขาบอกมาได้ยินคนอื่นบอกมา ปิลาตก็เลยมาถึงจุดตันจุดหนึ่งซึ่งไม่คิดเลยว่าบุคคลหนึ่งซึ่งยืนอยู่ที่นั่นเนื้อตัวเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผลมือถูกมัดเอาไว้ แล้วก็มายืนอยู่ในสภาพของนักโทษนั้นจะกล้าต่อกรกับเขา หลังจากที่เขาถามอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองว่า พระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์หรือไม่นั้น พระองค์ให้คำตอบที่ชัดเจนเพราะก่อนที่จะให้คำตอบนั้น พระองค์ยืนยันว่าความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่เป็นแบบประสาของโลกนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ตามประสาของโลกนี้ คนของพระองค์คงไม่ยอมให้พระองค์มายืนอยู่จุดนั้นแน่นอน คงจะพากันมา แล้วก็ช่วยพระองค์ออกมาให้ได้ แต่สำหรับพระองค์นั้นความเป็นกษัตริย์ของพระองค์นั้นเริ่มต้นจากโลกนี้ใช่แต่จะต่อไปในความสมบูรณ์แบบ ฉะนั้น ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์จึงไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากที่ชี้แจงเช่นนี้แล้วพอปิลาตถามอีกครั้งว่าและท่านเป็นกษัตริย์หรือ พระองค์ก็ยืนยันว่าใช่ฉันเป็นกษัตริย์ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์และเข้ามาในโลกใบนี้เพื่อนำความจริงมาให้ ความจริงที่พระองค์พูดถึงนั้นก็คือความจริงแห่งอำนาจของพระองค์ความจริงของการเป็นกษัตริย์ของพระองค์อย่างถาวร และสมบูรณ์แบบ เพราะนี่คือความจริงที่พระองค์เกิดมาเพื่อมายืนยัน เราสังเกตเห็นว่า ในช่วงเวลาที่พระองค์เทศนาสั่งสอนนั้น มีหลายครั้งเหลือเกินที่คนเริ่มคิดว่าพระองค์น่าจะเป็นกษัตริย์ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือหลังจากที่พระองค์ทวีขนมปัง อย่างอัศจรรย์เพื่อเลี้ยงคนจำนวนเป็นหมื่นในที่เปลี่ยว พวกคนเห็นเช่นนั้นก็พากัน คิดจะตั้งพระองค์เป็นกษัตริย์ พอพระองค์ทรงทราบ ความตั้งใจของพวกเขาพระองค์ก็เสด็จออกไปจากที่นั่น นั่นหมายความว่า พวกเขานั้นกำลังคิดว่า พระองค์น่าจะเป็นกษัตริย์เพราะเข้าทางพวกเขา พวกเขาต้องการกษัตริย์แบบประเภทที่ว่า หาอาหารให้กินแบบสมบูรณ์แบบ มีอะไรให้อย่างเต็มที่มีอำนาจทำให้พวกเขาเสวยอำนาจเยี่ยงประเทศที่ยิ่งใหญ่ชนชาติที่ยิ่งใหญ่เหมือนประสาโลกประสาในโลก พระองค์ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นกษัตริย์แบบนั้น ฉะนั้นทุกครั้งที่คนพยายามที่จะตั้งพระองค์เป็นกษัตริย์ พระองค์ไม่รับ พระองค์จะ บ่งบอกให้พวกเขาเห็นชัดเลยว่านี่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของพระองค์ที่มาในโลกนี้ พระองค์ประกาศพระองค์เป็นกษัตริย์ และยืนยันที่จะเป็นกษัตริย์นั้น ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ได้รับเกียรติยกย่องสูงส่ง เช่นว่าหลังจากทำอัศจรรย์แล้วช่วงนั้นคนกำลังตื่นเต้นฮือฮา สถาปนาพระองค์พระองค์น่าจะอยู่ที่นั่นและประกาศว่าใช่แล้วฉันเป็นกษัตริย์ แต่พระองค์ไม่ได้เลือกช่วงเวลาเช่นนั้น และช่วงเวลาที่พระองค์ประกาศ อย่างเป็นทางการว่าพระองค์เป็นกษัตริย์และไม่ใช่ประกาศให้ชาวบ้านธรรมดา รับรู้เท่านั้นแต่ประกาศให้ตัวแทนของจักรพรรดิโรมัน ให้รู้เลยว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ เรียกว่าประกาศตนอย่างเป็นทางการนั้น ตอนที่พระองค์ถูกจับ ตอนที่พระองค์กำลังถูกเฆี่ยนตี และตอนที่พระองค์กำลัง มอบชีวิตของพระองค์ เพื่อความรอดของมนุษย์เรา นี่คือความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ ตลอดเวลาที่พระองค์ทรงเทศสอนสั่งสั่งสอนประชาชนนั้น พระองค์มักจะตอกย้ำอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฉวยโอกาสตอนที่พวก สาวกเองหลังจากติดตามพระองค์ไปและพระองค์พูดถึงอาณาจักรของพระองค์นั้น พวกนี้เริ่มคิดกันว่าใครจะเป็นใหญ่ที่สุดในพวกเขาพระองค์ก็ถือโอกาสเนี่ยตอกย้ำให้พวกเขาเห็นชัดเลยว่า จริงๆและความเป็นใหญ่ของมนุษย์มันไม่ได้อยู่ในการที่สถาปนาตัวเองขึ้นมา แล้วเป็นคนที่ทุกคนกราบไหว้ทุกคนรับใช้ทุกคนพากันยกย่องสรรเสริญและอื่นๆเพราะนั่นไม่ใช่เป็นวิถีของพระเจ้า วิถีของพระเจ้าในความเป็นใหญ่ก็คือ รักและรับใช้พระองค์จึงบอกว่าถ้าพวกท่านคิดจะเป็นใหญ่ และอย่างที่ยังคิดอยู่ มีสิ่งเดียวที่จะทำให้ท่านเป็นใหญ่ได้ ในวิถีของพระเจ้านั่นก็คือเป็นใหญ่ด้วยการทำตัวเป็นข้ารับใช้ของทุกคนพูดง่ายๆก็คือ เป็นใหญ่เมื่อคุณพร้อมที่จะรักทุกคน เมื่อมีความรักคุณพร้อมจะรับใช้ทุกคนยิ่งรับใช้มากยิ่งรักมากคุณยิ่งเป็นใหญ่มาก และนี่คือสิ่งที่พระองค์สอนมาโดยตลอด วันนั้นเองที่พระองค์ทรงยืนต่อหน้าปิลาตพระองค์ยืนยันความจริงนี้ว่า ตอนนี้แหละใช่ฉันเป็นใหญ่ที่สุดเพราะฉันกำลังมอบชีวิต เพื่อไถ่กู้มนุษย์ให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป และพระองค์เคยยืนยันไว้ครั้งหนึ่งว่า ไม่มีใครที่รักใครเท่าคนนั้นที่พร้อมจะตาย สำหรับคนที่เขารัก และพระองค์กำลังทำในสิ่งเดียวกันนั้นก็คือยืนหยัดที่จะอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นปิลาตจึงอยู่ในสภาพที่สับสน หลังจากที่คุยกับพระองค์แล้วปิลาตเริ่มคิดหนักเลย เพราะว่า เห็นเลยว่าพระองค์ไม่ใช่บุคคลหนึ่งซึ่งจะมาทำอะไรตามใจชอบได้ พระองค์เป็นบุคคลหนึ่งซึ่งมีอำนาจในความอ่อนแอที่เห็นภายนอก ในขณะที่ปิลาต แสดงออกภายนอกว่ามีอำนาจแต่ตัวเขาเองภายในนั้นอ่อนแอ และนี่คือจุดหนึ่งซึ่ง ปิลาตหลังจากที่พูดคุยกับพระองค์แล้วพยายามหาวิธี ที่จะปลดปล่อยพระองค์เพราะรู้เลยว่าคนนี้คือของแท้ คนนี้คือของที่เป็นความจริง แม้แต่คนอื่นเขาจะว่ายังไง แม้คนอื่นเขาจะกล่าวหาอย่างไร แต่เขาได้พบกับพระองค์และยืนยันได้เลยว่าพระองค์ไม่มีความผิดตามที่ถูกกล่าวหา เขาพยายามที่จะช่วยพระองค์หลากหลายรูปแบบ พระองค์ก็จะตอกย้ำอยู่เสมอว่าความจริงเท่านั้นนะ ที่ทำให้พระองค์ลงมาในโลกใบนี้ ที่สุดปิลาตก็เลย หลังจากสับสนพอสมควร ก็มาหาพระเยซูเจ้า แล้วก็ พูดแบบประสาคนที่มีอำนาจว่า ผมสามารถที่จะปลดปล่อย คุณให้เป็นอิสระได้เพราะมีอำนาจจากโรมมาโดยตรง พระเยซูเจ้าบอกไม่มีใครสามารถปลดปล่อยพระองค์ได้ มีแต่ผู้ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ปลดปล่อยเท่านั้น นั่นหมายความว่าอำนาจทั้งหมด ที่พระองค์ยอมอยู่ใต้ ก็คืออำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นก็คือ พระประสงค์ของพระองค์ที่จะให้พระองค์พลีชีพสำหรับไถ่กู้มนุษย์ให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป ฉะนั้นมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือพระองค์ ปิลาตก็ต้องถอยกลับไปอีกครั้งหนึ่งด้วยความสับสน และนั่นก็คือจุดหนึ่งซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่า คนคนหนึ่งเวลาที่เป็นกษัตริย์แท้นั้น ไม่ใช่เป็นคนคนหนึ่งซึ่งเสวยราชย์มีความสุขมีคนพินอบพิเทามีคนยกย่อง สรรเสริญ มีความสะดวกสบายทุกอย่างแต่คนที่เป็นกษัตริย์แท้นั้นก็คือคนคนหนึ่งซึ่งพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง พลเมือง พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อความสุขของพลเมือง พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อ จะช่วยพลเมือง แม้กระทั่งสละชีวิตเพื่อพลเมือง และนี่ก็คือ ภาพลักษณ์ของกษัตริย์ที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาเสนอ พระองค์มาเป็นกษัตริย์ เพื่อมา บ่งบอกให้เห็นว่ากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นก็คือบุคคลซึ่ง ทำทุกอย่าง เพื่อพลเมืองให้เขามีความสุข และถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องแลกกับชีวิตนั้น พระองค์ไม่ลังเลเลยที่จะแลกกับชีวิต เพื่อความสุข ของเราในฐานะที่เป็นพลเมืองของพระองค์ และหลังจากที่ปิลาตพยายามสุดความสามารถที่จะ ช่วยพระองค์แล้ว ปรากฏว่า เขาจะต้องต่อรองกับผลประโยชน์ในเมื่อชาวยิวบอกว่าถ้าคุณ ปล่อยพระเยซูเจ้านั่นหมายความว่าคุณทำตัวเป็นศัตรูของจักรพรรดิเองและนี่คือ ผลประโยชน์ที่จะหลุดหายไปต่อหน้าต่อตา ปิลาตยังไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความจริง เพราะว่าความจริงของเขานั้นก็คือ ความเป็นจริงของพระเยซูเจ้าเขาได้มาพบพระเยซูเจ้าที่เป็นความจริงแล้วแต่ปรากฏว่าพอผลประโยชน์มาเขาพร้อมที่จะลืมความจริง ยึดผลประโยชน์ไว้ก่อน ที่สุด ก็ต้องปล่อยให้คนเขา นำพระเยซูเจ้าไปประหาร พระเยซูเจ้ายืนหยัดความเป็นกษัตริย์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งอย่างสง่างาม แม้อยู่ในสภาพที่ดูเหมือนว่าจะตกต่ำที่สุดในชีวิตของพระองค์ เวลาที่พระองค์ประทับอยู่บนไม้กางเขน ที่นั่น เหนือพระเศียรของพระองค์มีป้ายระบุไว้ชัดเจนว่า เยซู ชาวนาซาเรต กษัตริย์ของชาวยิวเขียนไว้เด่นชัด แล้วไม่ใช่เขียนเป็นภาษาฮีบรูภาษาเดียวเท่านั้น เขียนเป็นภาษาฮีบรู ภาษากรีก ภาษาละติน ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้กันมากในโลกสมัยนั้น เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่านี่คือความเป็นสากลของความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ ในขณะที่ชาวยิวพอเห็นป้ายนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ พยายามจะขอให้ปิลาต ยกป้ายนี้ออกไป แต่ปิลาตเนี่ยในใจลึกๆเขายืนหยัด และรู้ว่า พระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์จริงหลังจากที่พระองค์ได้มาถึงจุดนี้พร้อมที่จะตายสำหรับประชาราษฎร์นั้น เขาก็ยืนยันว่า เขียนแล้วก็ปล่อยให้เขียนไว้เถอะเหมือนกับบอกว่าก็น่าจะเป็นจริงนะในสิ่งที่เขียนอยู่เนี่ยน่าจะยอมรับกันได้แล้วนะหลังจากที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบนี้ วันนี้ที่เราสมโภชพระเยซูเจ้า ทรงเป็นกษัตริย์ของเรานั้น เรายอมรับ ในความเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงมีอำนาจ ไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงมีฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ แต่ความเป็นกษัตริย์ของพระองค์นั้นพระองค์แสดงให้เห็นในช่วงนั้นน่ะ ช่วงที่พระองค์ทรงยอมตายเพื่อไถ่กู้เราสละชีวิตเพื่อประชากรของพระองค์แบบไม่คิดเสียดายแม้กระทั่งในสภาพที่ตกต่ำที่สุดนั้นก็เป็นช่วงที่สูงที่สุดของความรัก ขณะที่กางเขนบ่งบอกถึงความ ความตายการสิ้นสุดของชีวิตนั้นพระองค์ทำให้กางเขนนั้นเป็นชีวิตขึ้นมาด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์และที่นั่นเองก็คือบัลลังก์ของพระองค์บัลลังก์แห่งความรักที่บ่งบอกให้เห็นว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ที่แท้จริง ประชากรของพระองค์นั้น หากว่าในขณะที่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เดินในเส้นทางความยิ่งใหญ่นี้ในเส้นทางของพระองค์ที่เห็นกัน ประชากรของพระองค์จะมาเลือกความยิ่งใหญ่อย่างอื่นคิดว่าคงนอกที่ การสมโภชก็เป็นการสรุปปี เป็นการทบทวนกันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วงตลอดปีพิธีกรรมที่ผ่านมา เราได้ทำให้ความเป็นกษัตริย์ของพระเยซูเจ้านั้นเด่นชัดขนาดไหนในความเป็นประชากร ของพระองค์ที่ซื่อสัตย์ น้อมรับพระองค์เป็นกษัตริย์เชื่อฟังพระองค์และอยู่ภายใต้การชี้นำของพระองค์ หรืออีกรูปแบบหนึ่งก็คือมามองว่าถ้าหากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา ได้เดินในเส้นทางของการรักจนถึงที่สุดแบบนี้แล้ว ประชากรของพระองค์นั้นน่าจะเดินในเส้นทางของความรักเช่นเดียวกันเพื่อประกาศความเป็นประชากรที่ยิ่งใหญ่ ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเรา